คนนี้พี่เต๊ะศตวรรษนะคะ โอ้โหอดเป็นห่วงไม่ได้มาที่ Workpoint ของเราเปิดใจมาพร้อมกับภรรยาและลูกน้อย บอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยกลัวจริงๆ กลัวลืมหน้าภรรยาและลูก
หรือว่าโรคสมองเสื่อมนั่นเองไปเจอพี่เต๊นะคะเล่าเรื่องเหล่านี้มันมาได้ยังไงพี่ถามเลยเชิญค่ะ
เชิญค่ะ
เป็นจุดที่เราเริ่มกลับมาดูแลสุขภาพแล้วก็มีการตรวจร่างกาย แล้วก็พบว่า มันจะต้องกลับมาระวังปัญหาที่อาจจะตามมาคือเรื่องอาการสมองเสื่อม ปัจจุบันตอนนี้ยังไม่มีเนื้อสมองตายซึ่งเป็นเรื่องที่ดีมากภรรยาเดี๋ยวบังคับให้ผมไปหาหมอผมเองก็แบบ เฮ้ยเก็บตังค์ดีกว่า ในวิกฤตนี้มันก็เห็นถึงเรื่องดีหลายอย่างเช่นกันนะครับ มันทำให้ผมได้พักตัวเองได้ใช้เวลากับลูกกับครอบครัวมากขึ้น
คือเห็นมาสักพักแล้วก็พยายามบอกให้ไปหาหมอ พี่เตเริ่มมีอาการคือจำคำศัพท์ที่ต้องพูดไม่ได้ แล้วก็พูดสลับคำจนที่เขาบอกว่าจำหน้าช่างไม่ได้ก็บอกว่าถึงเวลาแล้วค่ะ
ต้องเรียกว่าดีขึ้นจากเดิมเยอะมาก มาประมาณ 70-80 แล้วล่ะจ้างงานได้นะครับ ไม่ต้องกลัวนะฮะ ก็ทานยาครับ หลักๆเลยคือหมอให้ปรับเรื่องการนอน เพราะการนอนนี่มีปัญหาจริง แต่ว่าถ้าในระยะยาวมันยังไม่ดีขึ้นเนี่ยก็จะต้องเข้า sleep test แล้วก็เจาะน้ำไขสันหลังไอตอนลืมชั่งเนี่ยอยู่ในบ้านแล้วหันไปมองหน้าภรรยา แล้วก็ ใครอะภรรยากับลูกเป็นของขวัญจริงๆภรรยาพูดบอกพี่เต้อย่านะดูแลตัวเองดีๆนะหนูไม่อยากแบบอยู่ดีพี่เต้จำหนูไม่ได้อะไรเงี้ยแต่ผมคิดว่าในกระบวนการรักษามันมีทางออกที่ดีแน่นอนเห็นว่าเราจะดื้อหรือเปล่าผมก็เอ้ยผมไม่ดื้อละ
ถูกต้องพี่เต๊อยู่ที่เราจะดื้อหรือเปล่า
ค่ะ
จริง ๆ แล้วการบริหารสมองหรือว่าการบำรุงสมองอะทุกวันนี้นวัตกรรมเรื่องราวการแพทย์เยอะเพราะฉะนั้นเป็นกำลังใจให้นะคะพี่
ค่ะ ค่ะ ส่งกำลังใจให้ค่ะ
ค่ะ